กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่องYuGiToทุกท่านกันด้วยนะครับ และกราบสวัสดีผู้เล่น Free Fire ROV Roblox แล้วก็อะไรต่างๆกันมากมายนะครับ แล้วก็คนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็พบกับผมYuGiToกันอีกเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับเว็บ VIP Stone Shop นั่นเองนะครับผม และเราก็ยังอยู่กับการแจกโค้ดให้ทุกท่านนะครับผม และท่านใดที่ต้องการจะแบบ ยังไงดีล่ะ มาซื้อ ID หรือมาสุ่ม ID ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็มี ตอนนี้ระยะเวลาการลดราคายังไม่หมดนะครับ ก็รีบมาจับจองกันได้เลยนะครับ ท่านใดที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับผม และท่านใดที่ต้องการจะเติม point เพิ่มก็สามารถเติมด้วยทาง TrueMoney Wallet และทำการคัดลอกลิงก์อั่งเปาแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับผม และท่านใดที่สุ่มได้เพชรจากตรงนี้ก็ยินดีกันด้วยอีกตามเคยนะครับผม ก็ผมก็เกลือนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละตามสภาพนะครับ และท่านใดที่ต้องการเช็ค point ของตัวเองก็สามารถมาเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับผม 26 point นะครับผม และวันนี้เราจะไปไวกันนิดนึงนะครับ จานหลักของเราเป็นธรรมเนียมของเรานะครับ เป็นการเติมโค้ดประจำวันนั่นเองนะครับ ของวันนี้ก็คือ VIP ขีด H ใหญ่ L ใหญ่ K ใหญ่ แล้วก็ 8 นะครับผม อีกครั้งนะครับ VIP ขีด H ใหญ่ L ใหญ่ K ใหญ่ แล้วก็ 8 นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ รอบนี้ 6 บาทนะครับ ถือว่าโอเคเลย เป็น 32 บาทแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องYuGiToด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วก็อยากให้ลองทำอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม และเรียกว่าไงล่ะฝากแชร์คลิปนี้ให้กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมกดไลค์และกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผม เมื่อครบ 500 คนแล้วอาจจะมีกิจกรรมแจกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะแจก ID หรือแจกอะไรก็ว่ากันใหม่นะครับผม ก็ค่อยมาคิดกันอีกที ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกัน